สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษามาดูกันนะคะ ก็ขออภัยค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนานะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรชิ้นแรกได้ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งในที่นี้เขาบอกว่าทำงานที่คุณรักหรือเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของชาวราศีกุมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนฝูง มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีกัลยาณมิตรที่ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ทำตัวออกสังคมนะคะ พบปะเจอเจอผู้คนให้มากยิ่งขึ้น ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ทำตัวให้เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีจะได้รับการสนับสนุน คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ใช่คนที่อายุเยอะกว่าเราอย่างเดียว คนที่มีศักยภาพเหนือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ อย่างเช่น เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้างานเรานะคะ เขาก็จะผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณโดยเสน่หาได้ ทำตัว เอ่อ เขาเรียกว่า ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ แล้วก็ เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย วิชาความรู้ที่เรามีเอาขึ้นมา เพื่อส่งเสริมให้ตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น ชิ้นต่อมากระดุมพระการเงิน การเงินได้แปดสาม เขาบอกว่าการเงินดีอยู่นะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีโอกาสที่จะมีรายได้ดีๆเข้ามาเพียงแต่ว่ายังเก็บไม่อยู่นะ มาเร็วไปเร็วเลยทีเดียวเรื่องการเงินของชาวราศีกุมหรือลัคนากุม อาจจะมีเป็นช่วงของการที่เรียกว่าบางคนก็ลงทุน บางคนก็อาจที่จะหมดไปกับสิ่งที่ชอบสิ่งที่รัก บางคนก็หมดไปกับเรื่องของสวยๆงามๆ หรือบางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องสุขภาพก็ได้ด้วยเช่นกันบางคนก็อาจจะหมดไปกับ เพื่อนฝูง เพื่อนสนิท ญาติพี่น้อง คนที่เรารัก ลูกน้องบริวาร ลูกหลานต่างๆ คนที่เรารัก คนอยู่ในใต้อานัตของเรา คนของเรา เดือดร้อนมา เราพร้อมช่วยเหลือ ประมาณนี้ มันจึงทำให้คุณเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่มีรายได้ดีเข้ามาก็จริง แต่ว่าเป็นช่วงที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือหมดเงินหมดทองเป็นก้อนโตได้นะคะ แต่เงินไม่ขาดมือนะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง ตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องในที่นี้เขาบอกว่าระมัดระวัง เป็นช่วงจังหวะที่เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน ใครมาชวนลงทุนร่วมหุ้นอะไรไม่เอาทั้งสิ้น อย่าพึ่ง พี่น้องมาขอความช่วยเหลือมาพึ่งพามาลงทุนร่วมหุ้นกันอันนี้ไหม ช่วงนี้มันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน หรือบางคนอาจที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็จะมีเรื่องหมดเงินหมดทองไปกับเพื่อน หมดเงินหมดทองไปกับพี่น้องนะคะ เพราะความที่เราเรียกว่าคนของข้าใครอย่าแตะ พวกของข้าใครอย่าแตะ เดือดร้อนมาข้าพร้อมช่วยเหลือ มันก็จะหมดไปกับตรงนี้ มันเหมือนเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรามาก่อนก็ว่าได้ในตำแหน่งต่อมา พันธุนะคะ พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้สามสาม สามสามในที่นี้รักกันไหมรักกันนะ จริงๆความสัมพันธ์ในครอบครัวรักกันแต่มีเรื่องถกเถียงกันอยู่เป็นประจำ คุยกันสามคำปุ๊บ มันจะต้องมีเรื่องขัดอกขัดใจกัน พูดกันแล้วไม่ถูกอกไม่ถูกใจเป็นได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดเอ่อ ราศีกุมในช่วงของ เดือนพฤศจิกายนเนี้ยถ้าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงาน คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการที่จะหาลาภผลรายได้หรือ ปรึกษากันเรื่องงานเรื่องการเรื่องการเศรษฐกิจภายในครอบครัวเนี่ย พูดกันได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นบ้าง จากความ จากความเก่งของแต่ละคนที่คิดว่าตัวเองก็เก่งคนนี้ก็คิดว่าตัวเองเก่งคนนั้นก็คิดว่าตัวเองเก่ง มันจึงมีปากเสียงกันอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเขาบอกว่าให้ไหว้พระแม่อุมาไหว้พระแม่รัศมีไหว้พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็สวดคาถาบูชาหลวงพ่อโสธร หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ สวดคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรเอ่อชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎก เอ่อบารมีสามสิบทัศบทมหาจักรพรรดิแล้วก็ บทพาหุง เสริมเข้าไปด้วยนะคะไหว้พระพิฆเนศแล้วไหว้พระแม่อุมาพระแม่รัศมีเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงาน เสริมเรื่องการเงินเสริมเรื่องความมีเสน่ห์และเสริมเรื่องความสำเร็จต่างๆที่ จะทำให้มีเกิดขึ้น มันก็จะทำให้คุณมีลาภผลรายได้ที่ดีทำให้คนในครอบครัวอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขการสวดมนต์การนั่งสมาธิทำให้เรามีสติ ทำให้เรามีสติอยู่กับสมาธิได้มากยิ่งขึ้น มันจะทำให้เราใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันก็ส่งผลดีให้กับทุกคนภายในครอบครัวของเราเองด้วย ตำแหน่งต่อมาปุตตะ โครงการใหม่ๆหรือโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาไหมได้แปดแปดเขาบอกว่าถ้าคุณมีพวกพ้อง ถ้าคุณเป็น ถ้าสมมติทำงานประจำหรือทำงานราชการ ถ้าเราเป็นลูกน้องใต้อานัตของใครแล้วเขาคิดว่าแล้วเรารู้สึกได้ว่าเอ้ยเขารักเราเมตตาเราเป็นพิเศษ คุณจะได้รับการผลักดัน คุณจะได้รับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาได้โดยแบบไม่คาดคิด บางทีเราก็จะมองอุ้ยเขาก็มีคนที่ลูกน้องที่เขารักก็หลายคนอาจจะไม่ใช่เราก็ได้มั้ง ถ้าเราอย่าไปตั้งเป้านะ อย่าไปคาดหวังนะ ถ้าตั้งเป้าถ้าคาดหวังมันจะไม่ได้นะคะ มันจะได้แบบฟุกๆเลยทีเดียว ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระต่างๆ ในช่วงนี้ถ้าคิดจะทำนะ มันจะทำมันก็ทำได้ แต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยมากหน่อย มันอาจที่จะต้องมีมีการเสี่ยงมากหน่อย เพราะฉะนั้นน่ะข้ามผ่านช่วงจังหวะนี้ไปก่อนจะดีกว่านะคะ ถ้าเป็นอาชีพอิสระหรือว่าเอ่อ ธุรกิจส่วนตัวให้ข้ามผ่านช่วงนี้ไปก่อนจะดีกว่า ให้ไปสักเดือนธันวาเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเราควรที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไหมเพราะมันไม่ได้เป็นงานประจำที่ยังไงยังไงงานประจำคุณก็ยังมีเงินเดือนอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเสริมทำให้เจ้านายหัวหน้างานหรือผู้บริหารต่างๆเขามองว่าเรามีผลงานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า เป็นอาชีพอิสระเป็นอะไรที่มันเป็นของตัวเราเองส่วนตัวเองเนี่ยมาดามมองว่าอย่าเพิ่งไปทำจะดีกว่า มันมีโอกาสที่จะพังได้ง่ายนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบรักกับชาวต่างชาติ ต่างชาติต่างภาษาหรือบางคนอาจจะเจอคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศนานแล้ว มีกรีนการ์ดแล้วอันเนี้ยมาจีบเรานะคะ ก็อาจที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจไหมเจอคนเจ้าเสน่ห์มากกว่า เจอคนเจ้าเสน่ห์แล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วย อาจจะใช้คำพูดคำจากับเราแรงๆเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่คบเนี่ยมันเป็นช่วงโปรโมชั่นอาจจะไม่เจอคำแรงนะ แต่พอหมดโปรเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะเจอคำแรง คุณอาจจะใช้เขาอาจจะใช้คำพูดแรงๆไม่พอบางครั้ง บางทีอาจจะลงมือลงไม้กับเราได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นศึกษาดูใจกันให้นานๆ ถ้าเราไปพัฒนาความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนกันแล้วเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เขาจะเกาะติดจะคอยตามจี้ตามจิกเราเขาเจ้าชู้ได้ แต่เราห้ามมีห้ามเจ้าชู้ห้ามไปพูดไปคุยกับใคร ต้องตรงเวลาโทรไปต้องรับสาย มีอะไรถามก็ต้องคอยบอกต้องแบบ เรียกว่าคุณขาดอิสรภาพเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ดูนานๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับใครแบบลึกซึ้ง ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรได้หนึ่งหนึ่งในที่นี้เขาบอกว่า เราเป็นคนค่อนข้างอีโก้สูงศักดิ์ศรีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไม่มีอุปสรรคติดขัดจะไม่มีการขัดแย้งเกิดขึ้น เราต้องเป็นคนทำอะไรซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน จะไม่สามารถตำหนิอะไรคุณได้ แล้วก็จะทำให้การงานของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าดีไหมมีคนสนับสนุนไหมไม่ถึงขั้นมีคนสนับสนุน แต่มีความมั่นคง เพราะเขาจะมองว่าเราเออเป็นคนไว้วางใจได้ เออเป็นคนซื่อสัตย์นะทำอะไรตรงไปตรงมาดีนะ หรือบางทีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง คือคำพูดที่ไม่ต้องพูดตรงเหมือนการกระทำพูดตรงเกินไปบางทีคนเขาก็ไม่ชอบ พูดอ้อมๆบ้างเลี่ยงๆบ้างก็จะดีสำหรับเจ้ากรรมนายเวรมีไหมในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราทำดี ซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาเจ้ากรรมนายเวรก็จะไม่มีนะจะตัดสินแบบชนิดที่เรียกว่าคุณเป็นคนดีก็ได้รับผลกรรมดีไปแต่ถ้าคุณทำอะไรตุกติกหมกเม็ด เจ้ากรรมนายเวรมีแน่ มีคนคอยจ้องจับผิดคุณแน่ มีคนที่เขาจะคอยดูคอยคอยแอบจับผิดคุณแล้วมันจะทำให้เกิดการที่เรียกว่าบางคนมีคดีความเกิดขึ้น บางคนอาจที่จะถูกขุดคุยในสิ่งที่เราทำไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่การกระทำของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางคน ใครทำดีก็ได้ดีไป ใครที่ทำไม่ดีตุกติกหมกเม็ดหรือชอบคดโกงเขา หรือบางทีไม่ได้ตั้งใจจะโกง แต่มันด้วยภาวะเศรษฐกิจ มันบังคับให้เราต้องโกง เพราะเราไม่มีที่จะให้ มันก็จะถูกตัดสินจากสังคม จากคนรอบๆตัวคุณ ว่าคุณเป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าหนึ่งเราจะเข้าสังคมได้ยากสองไม่มีใครเอาเราสามเขาจะมองว่าคุณไม่มีความซื่อสัตย์ดังนั้นงานบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการความซื่อสัตย์อย่างเช่น คุณทำงานรับเหมาอะไรบางอย่างเนี่ยความซื่อสัตย์ต้องมีหนึ่งการที่จะตีราคาออกมาการที่จะนัดหมายเวลามันต้องตรงต่อเวลา ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นน่ะมันอาจจะทำให้คุณน่ะขาดเขาขาดความมั่นใจในตัวคุณผลงานต่างๆที่คุณจะได้มันก็จะไม่ได้ มาดูในตำแหน่งต่อมานะคะตำแหน่งปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ดูอืดๆเอื่อยๆต่อกันนะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางคนอาจจะเป็นการที่เรียกว่าต่างคนต่างอยู่อาจจะนอนหันหลังให้กันหรืออาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเพราะฉะนั้นมันจะต้องเอ่อมีกิจกรรมร่วมกันบ้างอย่างเช่นไปเที่ยวด้วยกันเหมือนเป็นเราไปฮันนีมูนกันใหม่เอ่อไปดูหนังด้วยกันทำอะไรกินกันเพื่อเสริมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มันดีให้มันดียิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างกลับมาถึงบ้านแล้วอยากที่จะอยู่นิ่งๆไม่อยากที่จะพูดคุยอะไรมากมากลับมาจากงานฉันก็เหนื่อยแล้วมันกลายเป็นว่าขาดความขาดความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีไปขาดการสื่อสารกันเหมือนเหมือนเป็นอันว่าเห็นหน้ากันอ๋อโอเคกลับบ้านละไม่ต้องห่วงละจบแค่นั้นพอบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นมันต้องแก้ไขปล่อยนานวันไปเหมือนเป็นการห่างเหินกันไปเลยกลายเป็นคนต่างคนต่างอยู่เหมือนเป็นโลกคนละใบอยู่กันคนละใบไปเลยแบบนั้นนะคะทีนี้ถ้ามามองถึงเรื่องเจ้านายหัวหน้างานในช่วงนี้เจ้านายหัวหน้างานอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆหรือบางคนก็อาจจะเจอเจ้านายหัวหน้างานประเภทอารมณ์แปรปรวนบ่อยเข้าได้เข้าไม่ถึงเข้ายากไม่เข้าใจอารมณ์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายกับเราในช่วงนี้อย่าไปคาดหวังอะไรกับเจ้านายหัวหน้างานยังคาดหวังไม่ได้เลยนะคะส่วนเอ่อศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยในช่วงนี้ไม่มีนะคะสำหรับชาวราศีกุมมาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งมรณะได้ห้าหกการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุพลัดพรากสูญเสียยังไม่มีนะคะเจ็บป่วยจากลาจากลาไม่มีอุบัติเหตุไม่มีนะคะพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลามาดูการเจ็บป่วยนะคะพลัดพรากสูญเสียไม่มีแน่นอนเอ่อการเจ็บป่วยของชาวราศีกุมใครที่ วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ถือว่าสุขภาพแข็งแรง ใครที่อายุ สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ แล้วเริ่ม เริ่มผู้หญิงก็จะเริ่มฮอร์โมนแปรปรวนแล้วนะคะ อาจจะสุขภาพ ถ้าใครที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ ให้ระวังว่ามันจะมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้น ระวังการเป็นภูมิแพ้นะคะ ช่วง ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยปลายฝนต้นหนาว จริงๆมันปลายฝนต้นหนาวตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะ มันเริ่มตั้งแต่ปลายปลายเดือนตุลามา มันก็จะเริ่มปลายฝนต้นหนาว ไทยจะมีไหมเนี่ย ต้นหนาวรู้สึกมันร้อนเหลือเกินนะ มันก็จะทำให้คุณอะพออากาศแปรปรวน คุณอาจจะเป็นภูมิแพ้ อาจจะเป็นไทรอยด์ อาจจะคอเจ็บ อาจจะต่อมทอนซิลอักเสบเกิดขึ้นได้ พอเป็นอันนี้ปุ๊บมันจะต่อด้วยอย่างอื่นด้วย มันจะมี มันจะไม่มาโรคเดียว มันจะมาเบิ้ลๆให้คุณนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสุขภาพที่ยังไม่ได้รุนแรง ถ้าเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ อะไรประเภทนี้มันยังอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ยังควบคุมได้ แต่ระวังว่าบางคนพอเป็นความดันปุ๊บเอาแล้วเบาหวานมาเยี่ยม หรือบางคนเป็นความดันปุ๊บเอาแล้วไขมันมาบ้าง เอ่อ โรคไตมาบ้าง แต่โรคไตมันจะมากับ อืม กับเบาหวาน ใครเป็นเบาหวานโรคไตมันก็จะมาเยี่ยมเยียนคุณด้วย เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องอาหารการกิน ใครที่ไม่เป็นถือว่าโชคดีนะคะ อย่างมาดาม อ่ะ มาดามยอมรับ มาดามเกิดราศีนี้ แต่ยังไม่มีโรคประจำตัว แต่ถามว่ากลัวไหม กลัว เพราะที่บ้านแม่เป็นเบาหวาน แม่ก็ตายเพราะโรคเบาหวาน น้องชายสองคนเป็นเบาหวาน แต่น้องสาวไม่เป็นนะ มาดาม คือผู้หญิงไม่มีใครเป็น แต่ผู้ชายสองคนเป็น แล้วน้องชายก็คนที่ถัดจากมาดามลงไปเนี่ย ตายไปละ เพราะโรคเบาหวาน แต่เขามีโรคมะเร็งแทรกด้วย แล้วก็มีโรคไตแทรกด้วยตัวบวมมาก ดังนั้นน่ะ ไม่เป็นได้เป็นดีที่สุด ทำไมมาดามถึงไม่เป็น มาดามควบคุมเรื่องการกิน แต่น้องสาวมาดามไม่เป็น แต่มันไม่ควบคุมเรื่องการกินเลยนะ โห กินแบบน่ากลัวมาก แต่ก็ไม่เป็น ไม่รู้เพราะอะไร แต่มาดามเองระวัง ระวังกลัวเดี๋ยวไม่ได้ เราอายุเยอะกว่าเขาเยอะอะ น้องสาวมันห่างจากมาดามตั้งแปดปี แต่มาดามเนี่ยมันหกสิบกว่าแล้ว มันก็ต้องระวังละ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายเรามันจะหย่อน หย่อนสมรรถภาพไปหมดละ การที่จะควบคุมการทำงานภายในมันจะไม่ค่อยดี อะไรที่มันมาช่วยเสริมได้มาดามก็จะอันไหนที่ว่าดีมาดามก็จะกิน อย่างเช่นตอนนี้ที่น่ากินจริงๆสำหรับมาดามที่จะเป็นคุณหนึ่งกลัวกลัวเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมดูแลเรื่องสุขภาพบ้างก็ดีนะคะ อย่างอื่นเราไม่เป็นนะแต่เราก็กลัวเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะว่าเราจะเส้นสายตึงมาก แล้วมันก็จะทำให้เราก็จะพยายามศึกษาเนาะใครที่อายุเยอะแล้วศึกษานะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ไปเป็นภาระให้ลูกหลาน ในตอนที่แก่มากกว่านี้ไม่อยากเป็นน่ะนะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมา สุภะ สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในด้านหน้าที่การงานได้เก้าหก เก้าหกในที่นี้เขาบอกว่ายังก้าวหน้าไปแบบช้าๆนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ ถามว่ามีคนผลักดันเราไหม มีคนผลักดันคุณ ใครที่ทำงานประจำ ใครที่ทำงานราชการ ถามว่าจะได้ก้าวหน้าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงไตรมาสนี้ไหม ยัง ยังนะคะ แต่ก็มีคนช่วยนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเจอคนที่เขาเส้นใหญ่กว่า แย่งไปซะก่อน คุณอาจจะต้องเลอะรอไปไตรมาสต่อไป แต่ถามว่ามีคนรักไหม มีคนรัก มีคนเมตตา มีคนผลักดัน แต่เขาไม่ได้ผลักดันเราแบบโอ้ยก้าวกระโดดนะ เขาค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นเอง ทีนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระต่างๆ เก้าหก บอกถึงการที่เรียกว่าคุณต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ ทำอะไรก็ตามต้องมีความเอาจริงเอาจัง มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำให้มากกว่านี้ มันถึงจะก้าวหน้า ไม่งั้นมันจะดู drop มันจะดูเงียบลงไปเลยนะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้สองสอง การงานได้สองสอง เขาบอกถึงว่างานเสี่ยงงานท้าทายความสามารถจะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายน สำหรับใครที่ทำงานที่ท้าทายความสามารถ มีโอกาสที่จะได้ได้งานแปลกๆใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นการทดลองทำประสบความสำเร็จก็ทำได้ ถ้ามีความกระตือรือร้น หรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้ แต่ก็เป็นการที่เรียกว่าอยากเสี่ยงอยากลองทำดู ในช่วงการงานของช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ งานยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ มันเป็นการที่เรียกว่าอาจจะดูผลงานยังน้อยเกินไป หรืออาจจะเป็นการที่ทำอะไรยังไม่ค่อยเอาจริงเอาจังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองต้องเสริมความเอาจริงเอาจัง ความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ ถ้าใครที่ทำอะไรแบบ เออไม่เป็นไร เจ๊งช่างมัน เดี๋ยวลุกขึ้นใหม่ได้ อุ้ยสมัยก่อนนะมันไม่เป็นไร แต่สมัยนี้มันไม่ได้นะ เจ๊งช่างมันไม่ได้นะ พอลุกขึ้นใหม่ค่อนข้างยาก ยากมากเลยทีเดียว ดังนั้นต้องมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ มันถึงจะดีสำหรับชาวราศีกุม ในช่วงการทำงานต้องบอกเลยว่าหน้าที่การงานที่ภาระต่างๆที่คุณได้รับผิดชอบเนี่ย เจ้านายหัวหน้างานอาจจะมองว่าภาระหน้าที่การงานของคุณมันยังดูผลงานของคุณมันน้อยเกินไปนะ มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่โดดเด่นนะ เพราะฉะนั้นใครที่เขาจะผลักดันคุณเขาก็เลยก็เลยยังผลักดันอะไรคุณไม่ได้ เพราะผลงานของคุณยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักนะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภได้สองแปด สองแปดในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภมีไหม มันก็มีดวงการพนันขึ้นอยู่เหมือนกันนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้โชค แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นทุกขลาภ ถ้าคุณมีโชคลาภเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะมีเรื่องเสียเงิน อย่างเช่นว่ามีคนเข้ามาขอยืมเงิน มีเรื่องที่จะต้องเอ่อจับจ่ายออกไปโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ปฏิเสธไม่ออกอย่างเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องคนที่เรารัก คนภายในครอบครัว อย่างเช่นบางคนก็ผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนก็อาจจะเป็นลูกหลานเจ็บป่วย หรืออาจจะเป็นการที่เสียค่านู่นค่านี่ต่างๆอ่ะพฤศจิกายนเปิดเทอม มันก็อาจจะมีค่าเทอมค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะเข้ามาทำให้ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมต้องมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเสียเงินหมดไปนะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งวินาศ วินาศได้เก้าสี่ เก้าสี่ในที่นี้ถ้าถามถึงศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีนะคะ คอยพูดถึงคอยใส่ร้ายป้ายสี คอยพูดยุแย่ให้คนนู้นคนนี้เกลียดคุณหรือใส่ร้ายป้ายสี ให้คุณเสื่อมเสียพูดในเรื่อง พูดให้เราเสื่อมเสีย โดยที่บางครั้งบางทีสิ่งที่เขาพูดอาจจะไม่ใช่ความจริงเลยก็ได้ หรือบางทีสิ่งที่เขาพูดอาจจะมีความจริงปะปนอยู่บ้าง แต่เขาไปแต่งเติมจนเกินเหตุมากเกินไป เพราะฉะนั้นยังมีคนกล่าวขวัญถึงคุณอยู่นะ ยังมีคนพูดถึงอยู่เพียงแต่คุณไม่แน่ใจว่าเป็นใครเท่านั้นเอง เพราะในเวลาที่เจอกันเขาอาจจะพูดดีกับเราคุยดีกับเรา แต่ก็อาจจะมีคำเหน็บๆอยู่บ้าง ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมใครที่มีเรื่องคดีความ คนที่มีเรื่องคดีความบอกได้เลยนะว่ามันมีโอกาสที่จะเสียเปรียบ มีโอกาสที่จะชนะยาก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าบางคดีที่มันประนีประนอมยอมความได้ไปคุยกัน แต่ถ้าคุยไม่ได้เขาไม่โอเคไม่คุยด้วย คุณก็ต้องบอกได้เลยว่าคุณก็ต้องพร้อม เพราะคุณเสียเปรียบนะคะ เอกสารหลักฐานต่างๆ ไม่แน่นหนาพอเสียเปรียบแน่นอน ส่วนสำหรับใครที่มีความทุกข์ใจในช่วงนี้คดีความไม่ได้มีอะไรไม่มีแต่ฉันมีความทุกข์ใจมันบอกไม่ถูกมันกุ่นๆอยู่ในใจ มันเป็นเรื่องที่เราอาจที่จะเป็นซึมเศร้าชอบมองโลกในแง่ลบชอบชอบคิดลบกับชีวิต หรืออาจจะเจอเรื่องร้ายๆเจอเรื่องที่มันทำให้เราอ่ะไม่ไม่สบายใจแล้วมันก็เลยฝังอยู่ในใจเรา มันจึงกลายเป็นว่าเราต้องรู้จักปล่อยวาง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมคือการที่ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาการตกปากรับคำใคร อย่าไปพูดพล่อยๆไม่ได้นะ โดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณทุกข์ใจได้คือการที่เรียกว่าไปบนบานศาลกล่าวแล้วลืมแก้บน มันก็จะทำให้เราเอ๊ะทำไมมันเจอแต่เรื่องร้ายๆเจอแต่เรื่องสูญเสียอยู่เรื่อยเลย หรือบางคนบางทีก็อาจจะได้รับข่าวร้ายจากจากเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย จากเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ไม่ใช่ของตัวเอง อาจจะเป็นของญาติผู้ใหญ่ก็ได้ โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายสำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงราศีกุมทุกคน อย่างมาดามก็ไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่จะมาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่แน่นะ ยังมีลุง ที่อายุ แปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้ว แต่ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะมีข่าวดีข่าวร้ายหรือยังไงก็ตอนหลังๆได้ยินข่าวว่าเริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเอง หนึ่ง คุณต้องปล่อยวางกับเรื่องถ้าคุณเป็นมีความทุกข์หรือว่า เอ่อ เป็นซึมเศร้าหรือมองโลกในแง่ลบ คิดไปเองมโนไปเองจินตนาการไปเอง หรือกำลังมีความเครียดต่างๆนานาที่เราอาจจะทำขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันก็เป็นเหมือนดินพอกหางหมูที่มันสะสางไม่จบสิ้น บางคนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องเงินเงินทองทองที่เราอาจจะล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวได้ทำให้เราเครียด ดังนั้นไอ้จะปล่อยวางเรื่องเครียดแบบนี้มันปล่อยวางยาก สิ่งที่จะทำได้คือ เราให้ไปมองตัวอย่างของคนในโลกโซเชียลก็ได้ อย่างเช่นคุณลองเข้าโลกโซเชียลดูว่าเฮ้ยตอนนี้เขาทำมาหากินอะไรกัน อย่าง อย่างอ่าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพูดถึงคนที่ชื่อเชน ที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอะนะ เกี่ยวกับอาหารเสริมบ้าง เอ่อ คอลลาเจนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นหนี้ตั้งสี่ห้าล้านน่ะ แต่ตอนนี้เขากำลังใช้หนี้ไปเรื่อยๆจะหมด เขามีความเครียดไหม เขาเกือบถูกฟ้องนะ แต่เขายินดีออกมา คืน คืนเงินให้กับทุกคน คืนให้กับผู้เสียหายทุกคน จนเจ้าหนี้ใจดีมากเลย สี่ล้านเจ้าเนี้ยเขายินดีโดยไม่เอาดอกเบี้ยให้ผ่อนคืน เขาทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำมากเลย คุณอย่าไปท้อนะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้ ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ตัวมาดามก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่ได้มีเรื่องแบบนี้ แต่ถามว่ามีเรื่องทุกข์แก มีเรื่องเครียดไหม ก็พอมีอยู่บ้าง จากการที่เรียกว่าอาจจะใช้เงินเกินความเป็นจริงอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีกุมใครที่กำลังเจอปัญหารุมเร้าเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คุณต้องฮึดสู้ คุณเข้า คุณเข้าไปในโลกโซเชียลไปดูเขาทำบ้างว่าเขาทำอะไรกัน ชีวิตเขาถึง ต่อสู้ต่อไปได้ ไม่ใช่มานั่งจมปักอยู่ว่าฉันจะต้องทำอาชีพนี้อย่างเดียวเท่านั้น ทำอาชีพอื่นมันทำไม่ได้ มันโลกมัน โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว ในเมื่ออาชีพนี้มันไม่สามารถสร้างรายได้ให้เราเท่านี้ คุณดูสิ ของเจนนี่เห็นไหมเขาทำวันหนึ่งได้เป็นร้อยล้านยังได้ละ ได้เลย เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ เราอาจจะทำไม่ได้เท่าเขา แต่เราก็จะต้องทำให้เราดีขึ้นมากว่าเดิม มันจะต้อง มันเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ หรือสำหรับชาวราศีกุมบางคนนะคะ ตำแหน่งวินาศของคุณเนี่ยอาจจะตกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องสุขภาพสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้ป่วยเลยแต่อยู่ดีๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะไปตรวจเจอว่ามีโรคร้ายเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้ในสำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละอย่างไม่เหมือนกันในแต่ละอย่างในแต่ละคนในแต่ละพฤติกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็อาจจะได้ส่วนใดส่วนหนึ่งไป จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ